เปิดโพสต์ล่าสุดของแจ๊คธนพลค่ะ หลังจากที่มีการเลิกกับจ๊ะนงผณีแบบฟ้าผ่าเลยนะคะ เรื่องนี้ค่ะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกถามถึงบ่อยๆนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มลูกทุ่งอารมณ์ดีอย่างแจ๊คธนพลนะคะแล้วก็นักร้องสาวมากความสามารถอย่างจ๊ะนงผณีค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าที่ผ่านมานะคะทั้งคู่เนี่ยก็ยืนยันหนักแน่นมาตลอดค่ะว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยยังดำเนินต่อไปตามปกติค่ะ แม้จะไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรนะคะ หรือว่าโพสต์รูปให้ได้เห็นบ่อยๆก็ตาม แน่นอนค่ะว่าต่อมาเนี่ยทำให้แฟนๆก็ช็อกกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอยู่ๆทางด้านของจ๊ะนงผณีค่ะออกมาประกาศเลิกฟ้าผ่าโดยมีการโพสต์ข้อความชี้แจงนะคะผ่านทางอินสตาแกรมเอาไว้นะคะบอกว่าคือจ๊ะเนี่ยอยากจะขอชี้แจงในพื้นที่ของจ๊ะนะคะจ๊ะกับพี่แจ๊คเนี่ยเราตกลงเลิกกันแล้วสถานะตอนนี้ก็คือเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันยังคอย support กันแล้วก็ธุรกิจที่ทำร่วมกันเนี่ยยังทำด้วยกันอยู่นะคะผู้จัดการก็ยังใช้คนเดียวกันอยู่จ๊ะอยากให้คนรอบข้างผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนพี่น้องแล้วก็แฟนคลับเนี่ยสบายใจได้เลยว่าจบกันด้วยดีไม่มีแบบว่าการมีเรื่องมือที่3อะไรเงี้ยไม่มีเลยเราพยายามที่จะปรับนะแล้วปรับมาประมาณ7ปีที่คบกันแล้วแต่ว่ามันก็ไม่โอเคนะคะสุดท้ายนี้จ๊ะแล้วก็พี่แจ๊คเนี่ยอยากจะขอขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนที่คอยสนับสนุนคู่เรามาโดยตลอดแล้วล่าสุดค่ะพอ เข้าไปตรวจสอบเข้าไปเช็คใน Instagram ของแจ๊คธนพลนะคะปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์ภาพล่าสุดคู่กับจ๊ะนงผณีค่ะเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะพร้อมกับเขียนแคปชั่นเป็นอีโมจิรูปหัวใจซึ่งแน่นอนค่ะว่าแฟนคลับก็เลยเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็คิดถึงความน่ารักของทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะบอกเลยว่าเห็นแล้วก็น่าใจหายแล้วก็เสียดายมากจริงๆค่ะ